วันนี้เรากลับมาดู วัน วี วัน กันต่อนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเราดู สาม สาม กันไปแล้ว วันนี้เรากลับมาบรรยากาศ วัน วี วัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ Reese McDonald ครับจะต้องไปเจอกับ Latin Davis ครับซึ่ง สอง คนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับถ้าสำหรับใครที่ดูช่องผมนะผมเล่าประวัติคร่าวๆสองคนนี้ให้ฟังก่อนละกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าทั้ง Reese McDonald แล้วก็ Latin Davis เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเล่นอยู่ในลีกอาชีพอยู่ตอนนี้นะครับโดยส่วนของ Latin Davis นะครับตอนนี้มีอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับประสบการณ์ในการเล่นบาสจะค่อนข้างเยอะกว่า Reese นิดหน่อยนะซึ่งตอนนี้ไม่พอนะครับเขายังเป็น dominant pro อีกนะฮะซึ่งแปลว่าเขาเล่นได้ดีนะครับแล้วก็ dominate ในลีกของเขาด้วยนะซึ่งตอนนี้เดวิสเล่นให้กับทีม Windsor Express นะครับผมซึ่งเป็นลีกบาสเกตบอล professional ของแคนาดาเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเขาจะต้องไปเจอกับ Reese McDonald ครับซึ่งก็เป็น rookie นะครับแต่ถือว่าเป็นทีม professional เหมือนกันนะแต่เขาอยู่ในระดับ rookie ก็เพิ่งเข้าทีมมานะครับอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นครับต่างกันประมาณ สาม ปีเลยซึ่งตอนนี้นะครับ Reese McDonald เล่นให้กับทีมอพอลโลเนียนะครับซึ่งเป็นลีกบาสเกตบอลมืออาชีพเหมือนกันของแอลเบเนียนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นดิวิชั่นสูงสุดของบาสเกตบอลแอลเบเนียเลยนะครับเอาง่ายๆนะวันนี้สองคนนี้คือ skill ระดับทีมเท่าๆกันเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเดวิสมีประสบการณ์การเล่นแล้วก็เก่งกว่ารีสที่เพิ่งเป็น rookie เข้ามานั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็คือเราวัดกันในเรื่องของ ห้า ห้า เนาะแต่ละทีมมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้า หนึ่ง หนึ่ง skill สองคนนี้เนี่ยมาเจอกันจริงๆเนี่ยใครจะมี skill การ หนึ่ง หนึ่ง การเอาตัวรอดการทำคะแนนได้ดีกว่ากันครับคลิปนี้เช่นเคยนะครับมาจากช่อง The Next Chapter ใครชอบดู หนึ่งหนึ่งสามสาม หรืออะไรอย่างงี้ไปดูที่ช่องเขาเลยนะครับมีคลิปให้เพื่อนๆดูอีกมากมายเลยนะครับผมถ้าเพื่อนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยแล้วเราไปลุยกันเลยครับเดี๋ยวเราดูน้ำหนักส่วนสูงนิดนึงนะครับเลตินเดวิสนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะอายุ ยี่สิบแปด สูง ห้าฟุต สิบ นะครับแล้วก็หนักหนึ่งร้อยแปด
This is a style clash,
สิบห้า เนาะ
completely.
อู้หกฟุตสองนะครับแล้วก็หนักหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค
Jab shooting, get straight to the point type guy in Latin Davis.
ริสแมคโด นัลสูงกว่านิดหน่อยครับประมาณ สาม
Reese in his bag a lot of his possessions.
สาม อ่า สามนิ้วนะครับโอเค มา
Two threes,
เริ่มลุยกัน ครับคือผมเหมือนจะ
Two fouls in a row is a free throw. Two timeouts per half.
เคยดูเดวิสไปแล้วนี่ผมก็ไม่แน่ใจผมดูมาหลายคู่มากนะครับอาจจะลืมไปบ้างนะแต่ว่าเดวิสเหมือนคุ้นๆ ว่าเคยดูมาแล้ว
You will shoot a free throw and a shooting foul. Those are the rules for you guys
นะครับ ผมแต่ว่าทางฝั่งของ
know. You get the ball out of your defendant's hand, it is turnover.
เอ่อรีสเนี่ย ไม่แน่ใจอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับ
Here we go.
แต่ผมก็ลืม skill ไปทั้งคู่แหละต้อง ยอมรับว่าวันนี้มาดูเนี่ยคือ
Latin Davis starts out
ไม่รู้ skill ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับเรามาดูกันแต่ว่ามีคนบอกแล้วก็
Mister Red Shoes.
ดี เอ็ม เข้ามาใน ไอ จี ผมนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรบอกว่าคู่นี้เดือดพี่ก็เลยโอเคมาจัดให้นะครับผมมาดูกันเลยนะครับ
Early.
เปิดมาก่อนครับเลดิน
These are punches, guys.
เดวิสครับเก็บไปก่อนครับ สองคะแนนถ้าเรา
That's a great call.
คุยกันถึงเรื่องเอ่อน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็กล้ามเนื้ออะไรเงี้ยผมว่าเลตินเดวิสนะครับน่าจะเอ่อมีในเรื่องของ
That's a great call.
mass muscle นะครับก็คือกล้ามเนื้อที่เยอะกว่าใหญ่กว่านะครับก็น่าจะแข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าเรื่องถึงเทียบถึงแบบน้ำหนักส่วนสูงอะเนาะ
three zero early start for Latin.
ratio อะไรเงี้ยโอเคก็ในเรื่องของการดันเนี่ยเดวิสนะครับน่าจะได้เปรียบตรงนี้เนาะมาดูกันครับ Good shot
There it is, though. <laughs> Yeah. One dribble pull up, the cross.
jump shot สวยมากครับ เดวิสครับ
Let's see what Reese gets to here early.
โอเคมาดูรีสกันบ้างครับรีสสูงกว่านิดหน่อยนะจะใช้ตรงนั้นเป็นประโยชน์ได้ยังไงนะครับ โอ้
Man,
Tough.
that crossover is quick.
คอร์สเร็วมากครับ
Very.
<laughs> Oh, this is gonna be special.
Quick and efficient.
shifty สุดๆครับหลุดไปเลยฮะ เพื่อสังเกตนะแบบคนที่เล่นบาสเก่งแม่งตูดใหญ่ทุกคนเว้ยผมบอกเลยไอ้ผมพูดจริงเลย
Keeps it at the hip.
ดูดิ
He doesn't drag it out.
ดูดิ โอ้ โห คือแบบ
This is a guy that has a super high ceiling in this space.
กล้ามเนื้อตรงนั้นน่ะเนาะเพื่อนเนาะ
Still, still new.
Sure.
Really
ยิ่งมีกล้ามเนื้อตรงนั้นเยอะครับ
first
แม่ง
real, real game last.
ช่วยจริงๆในเรื่องของบาสนะ
Jab three.
อื
There we go.
ม แต่จริงสูงแค่สามนิ้วเนี่ยต่างกันสามนิ้วเนี่ย ในหนึ่งหนึ่งที่มี limited dribble ก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากครับ อู
Mm, gotta stay down.
้
Gotta stay down.
good fake ผมก็ไม่เข้าใจเนาะทำไมคู่นี้ถึงเดือดนะ ครับ เพราะว่ามีน้องๆ
Lat is creeping up into that
ส่งเข้ามาให้ผมบอกไอ้พี่ดูอันนี้หน่อยก็
jab,
จัดไปครับ
you know, that jab clinic
Yeah.
territory with Hoodie Kid.
เพราะทั้งสองคนก็ ถือว่า
He's creeping up in that realm.
ยังไม่แบบเป็นที่รู้จักมากเนาะถูกไหม
Yeah, Kel's jab. We get to see after this Kel and Day in the in the um, in the main event.
Oh.
<laughs> It's phenomenal.
อืมก็ดีไอไอเจ้าเดวิดเนี่ยเหมือนจะเล่นแบบจังหวะดึงจังหวะนิดนึงนะครับ แบบรอเปลี่ยน pace เร็วๆ เพื่อให้คู่ต่อสู้ off balance อะเนาะ
Great hands.
อู้ก็ดี
Lat Davis is like, hold on now.
เฮ้ย no ฟาวอ๋อตกใจนึกว่าฟาวครับ defense สวยมากครับเมื่อกี้เดวิดครับ อื
Mm.
ม เอ้ย
Wow.
I like that. I wonder if Lat will now calculate that and drive and pump fake now.
Mm.
Very tough, Reese.
Damn. นี่ผมชอบการเล่นลีสลีสนะเฟี้ยวดีครับ
Mm.
clean ดีอ่ะ ผมชอบมากเลย
Reese downhill.
Hey good shot อู้
That that's gonna be tough for him to sustain for the whole game
กูดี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 
Yeah.
against a, a, a person like Lat.
Very strong defender in Lat.
Mm, good D.
Great defense by
Mm.
อืม
Reese there.
เฮ้ย เฮ้ย
Good D.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 
Strong defender in Lat.
ปูมปูม
Mm, good D.
Great defense by Reese there.
Oh. I will say this though.
dribble into a shot สวยมากครับ
Lat's tactic to get downhill on Lat, I mean, Reese's tactic to get downhill on Lat is
จังหวะเมื่อกี้คือ เหมือนจะ เข้าแต่ไม่ dribble into a shot แล้ว
something that could be effective
ขึ้นยิงครับ
because he'll attack Lat's legs. And Lat is a person that really likes to jump on his shots.
สวยงาม จริงๆ
So I think we're trying to determine whether... So that last shot was a two.
Two, yes. I wonder what line they're playing. The first or the second.
โอ้เนี่ยเขาใช้ขาขวาดันตัวเองพุ่งเข้าไปสวยงามมากครับ
The Marine is in the building. I'm trying my best. I'm a little under the weather.
ซึ่งซึ่งเมื่อ
Time out for Reese.
แลตินเดวิสเนี่ยมุดเข้าไปเนาะด้วยความที่เขาแข็งแรงกว่านิดหน่อย
Time out, Reese.
Trying my best.
นะครับ ตัวเล็กกว่าด้วยนะครับ
Okay.
ตัว เล็กกว่าแล้วกล้ามเนื้อใหญ่กว่าเนี่ยมัน
But Jesus Christ.
ทำให้แบบว่ามุดได้ง่าย
I rip left, rip right. I'm pulling up off the back, pulling up off the left.
กว่านะครับแล้วก็ ยากนิด นึงครับเวลาเข้าไปข้างในเนาะ
I'm hitting three balls off the jab.
นอกจากว่าอย่าง ที่ เห็นว่ารีสโดดบล็อก
You gotta pick your poison.
Bro.
Yeah.
ไปตอนนั้นนะครับนอกจากนั้น
Not not really a glaring.
ก็ จะกันยากนิดนึงนะครับ โอเค ไปครับ time out แรกหมดไปครับ
Oh, he skipped.
ลุยกันต่อเนี่ยฮะเปลี่ยน pace ครับ ชอบเปลี่ยน pace มากครับทางฝั่ง ของเดวิสครับ
Great hands.
ช้าเร็วช้า เร็วช้า ผมชอบมาก player ที่เล่น อย่างนี้นะครับ
Real test for Reese. Here we go.
Definitely.
Back against the wall.
แต่มันต้องแบบสุดจริงนะ คุณต้องแบบ handle คุณครูต้องแบบเป๊ะมากอะฮะไม่งั้นหลุดเลยครับ
Area is disgusting.
บอลหลุดมือครับ
Disgusting. And that shot was just as that shot.
เออ
That starting at half. That double cross.
อู้ โอ้ my
Gotta stay down on that Reese.
god ขอสวยจัดครับ
I think Reese is long enough to stay down and just contest.
ช้าไปเร็วปุ๊บ ขึ้น fake ปุ๊บ
Yeah, he did such a good job there up until the contest.
ยังไงมันต้องโดดครับ ไม่ งั้นมันก็ไม่ทัน นะ เพราะแบบมันเปลี่ยน pace ดีอะนะฮะ
Just that pump fake.
One thing I will say, fellas, this is his first time playing somebody that's doing that of that caliber.
Yeah.
Fair.
You know, his first, what is that, three one-on-ones?
Yeah, but I mean, he's he spars with Rob Cologne, people like that back home. So
อืม
he's he's definitely.
อู
Oh, great setup.
้ อ่า
Oh, he gotta make it.
damn
He's definitely no rookie to these kind of ones, but of this magnitude,
ริสเอาหน่อยเว้ย
Yes.
ริสเอาหน่อยเว้ยเร็ว
this is way different. Lat,
โอ้ยิงอยู่ แล้วจังหวะเนี้ย
right slant, jab three.
บูมอืม
Got away with one there.
Yeah.
สามสิบแต้มเหมือนเดิมนะเพื่อนๆถ้าถ้าถ้าผมเข้าใจผิดนะสามสิบสามสิบตลอดอยู่แล้ว
Good bump, good wall up.
ลื่น
Oh, oh.
โอ้ชิ
That jab three's there. He's not in that right pocket.
เปลี่ยนเพจอืมอู้ช้าไปเร็วพุ่งปุ๊บ dribble into a shot โอ้โห เป็นผมผมล้มไปตั้งแต่แม่งเปลี่ยนเพจรอบแรก <laughs> เล่นสวยงามมากครับ อืม อืม ผมกำลังจะบอกว่า ถ้ายิงมันแบบ
Goes Reese. Here we go.
มันต้องเซตตลอดอะเนาะไอไอไอ รีสอะ
You guys are in for a goodie, ladies and gentlemen.
มันต้องเซตขาเซตอะไรตลอด เพราะฉะนั้นถ้ายิงมันจะไม่ฟรีขนาดนั้น แต่แม่นว่ะ
Bumping.
Yep. Last stays down. Footwork from Reese.
Got there.
Tough.
Beautiful.
Patient.
Beautiful.
โอเครีส
That's his game, though. He stays down and he uses that pivot to the very last moment.
show us show us let's go
Oh.
เนี่ยมันต้องเซตครับถ้ายิงมันจะช้านิดนึง
Big shot.
มันจะมันจะมันจะมีจังหวะหนึ่งช้า นะ แต่ถ้าแม่นก็โอ เคแต่ว่ามันต้องหา
Time out for Lat.
space เยอะหน่อยครับในท่ายิงของเอ่อรี สนะ
First time out.
โอเคครับ มาต่อกันครับ หลังจากทำเอารอบที่สองจบไปครับ ตอนนี้ไลตินเดินเริ่มเริ่มโดนตามแล้วนะ จับสวยครับเมื่อกี้ โอ้ tough tough
Body.
Yeah, these, I mean, these are good calls. Maybe it's not the calls you like to see called in a one v one, but these are basketball fouls.
เปล่าครับ ช่วยอย่างโลกครับ
Gotta have it. Back to back.
อ๋อ
Uncharacteristic.
That's tough เสียลูกครับชุดฟรีโทไม่ลงเสียลูกแล้วลำบากเลยครับตอนนี้ฮะ
Those are those are losing lat possessions though.
อืม อืม
Mm.
Oh, he got it.
Oh my god
That recovered just enough.
damn สวยมาก สวยมาก ทั้งสองคนแม่งมีความแบบดึง จังหวะกันดีจัดนะเพื่อนเฮ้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 
Just short. A moment's gonna happen here soon.
<laughs> ผม ชอบมากเลยอะ
I don't know when, but it's gonna happen. Great bump and one.
Reese has found something.
คือ
He has.
He looks a lot more comfortable.
เราดูรีสเล่นเนี่ย ไอ้รีสแมคโด นัลล์เนี่ย
Um, he's just he's being more decisive,
การเล่นของเขานะ สิ่งแรกที่ผมเห็นเลย
and he, he's created space throughout the whole game, really,
นะ ความอดทนเว้ย
For sure.
whether it be within a bump or a, or a step back.
ความ แบบ กูไม่รีบ
He's making his free throws.
กูยังดึงจังหวะ ได้ไม่ต้องยิงตอน
eleven ten.
นี้ใจเย็นๆ
Nine-point ball game.
eight oh run.
ค่อยๆเล่น
Yep.
กับความแบบมีดละไมของเขาแม่งดีจริงนะเพื่อน
Oh, paced out bump and getting to a spot is Reese right now.
เนี่ยเนี่ยคือแบบมันไม่ต้องรีบเว้ย
Oh,
เจ๊เหี่ยว
Reese McDonald, ladies and gentlemen. If this is your first time watching, you guys are in for a treat.
เขา โฟกัสจัดอะเพื่อนแบบนิ่งอะนิ่งอะตอนนี้นำแล้วเหรอลีด
Oh, there it is, fellas.
อู้
Oh,
That, that Madden momentum bar shifted a little bit.
เขาคล้ายๆยิงแบบเททัมนิดๆปะมันต้องมีแบบเบรกนิดนึงก่อนยิงนะเพื่อน <laughs> ไม่ถึงกับหนอนนะแต่ว่า
It's a good shot
อืม
Big shot.
for that. Yep.
ปล่อยให้ลาตินยิงครับ
great answer from Lat.
ไกลไปหน่อยฮะลาตินบอกมึงอยู่
That ends what run?
twelve ends in the ten oh run.
ไกลเกิน เพื่อน เข้ามาหน่อย
ten oh run.
Yeah.
Damn, that is so nice
Got away from him there.
Lat.
ไอ้ท่าการแบบ
Good lay. Good for halftime.
แจ๊บปุ๊บ ดันขาไอ้ขาขวาที่แจ๊บอะดันตัวเอง
I'm gonna say this, man. We got some methodical hoopers.
เพิ่ม speed พุ่งอะ
And I know we say that Reese hasn't really come back, which he does.
แล้วเขาแบบ เร็วกว่า หยุดยากครับ
To your point, Melissa,
He's a really a, a, a great talent.
โอเคมา
Let's get back to it.
จบ half time ไปครับ ลุยกันต่อครับเปิดบอลอู้
sixteen twelve, Lat with the jab, drive, got him.
that's insane
Rocker.
เขามีสไตล์การเล่น explosive นะ
eighteen twelve.
แล้วสไตล์การเล่น โดยรวมที่คล้ายๆมิเชลเพื่อน
It's one of the hardest things to guard.
ผมว่ามันคล้ายๆมิเชลไว้เอาจริง
That rocker step?
Oh, yeah.
Yeah. Especially when you got a guy that can shoot.
สไปเดอร์ แมนอะ
Another one, and he pulls up.
Exactly, Mills. <laughs> Right on cue. Someone that can shoot it.
Yeah. Yeah.
อืม อื
So
Because now,
ม
layup, mid-range, is this a rocker three?
Rocker, I was about to say he's gonna mix it up a little bit, but he's going right back downfield.
เราจำ ช็อตเขาแม่งสวยแต่โอ้เร็ว มากครับ
Lat might have found something, ladies and gentlemen.
ใจอ่ะ
Man, that bump. He's on one of those lat runs right now, up
ใจอ่ะ
Yep.
ten.
<laughs> Yeah.
ต้องหยุดโมเมนตัมไม่ได้ครับรีสถ้าหยุดไม่ได้ตอนนี้ยากครับ
Uh-oh. I only blinked once, and it's a ten-point game.
<laughs> That happened fast.
That was very fast.
ต้องหยุดโมเมนตัมให้อยู่ครับทางฝั่งของรีส
Jesus Christ.
ครับ
Game of runs, though. One stop for Reese here. Settle him down. Jab three.
ก็ดี อู
I mean, this is happening fast.
้
We just got out of halftime. He has twenty-five. Five to win.
This is hap- <laughs> This is happening at a at a very efficient clip.
อู้ hold on
Oh, another one.
With the left.
Smoked it. Refs aren't giving you that one.
yes okay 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 Reese เดี๋ยวเราเอาคืนครับริ ส
I'm gonna state the obvious here.
แต่ผมเชื่อว่าริสยัง lock in อยู่เว้ยเพื่อนตอนนี้
Maybe a few possessions left.
ยัง lock in อยู่เว้ยไม่ยากไม่ยาก comeback ได้
Scratch here.
ครับ
Gotta get at least six, you would think here.
Oh, a five
เขาใจเย็นมาก
has to happen right now.
Oh my God,
Stand good hands ว้าว ว้าว clean อะ clean เลยอะช็อตเมื่อกี้มัน steal clean จัดอะโอ้โดนนี้
Yeah.
โอ้ประสบการณ์แม่งดีกว่าจริงนะเพื่อนอ๋อ hell no what โอเค คืออาจจะไม่ได้ฟาวเต็มๆ แต่อย่างน้อยมันโดน มัน affect shot อยู่แล้วแล้วแม่งเซตขาไม่ดีขนาดนั้น แต่แม่งยังยิงได้อะ Holy
Now, free throw clinic? No.
โอเคคือผมว่าจะดูว่าลาลาตินมันจะยิงลงหรือเปล่า เพราะว่ามันพลาด free throw มา สอง ลูกแล้วครับเกมนี้
Lat's looking over here.
อ๋อเนี่ยมันจะ soft
Looking over here.
ยังไม่ได้เห็น skill รีสเมโดโนโชว์เลยอ่ะ
A
Oh my god
for Lat.
Damn
Long.
โอ้
This is it, fellas. This is Reese's
jump shot ของเอ่อเอ่อลาตินสวยมากครับ
last chance. Eh, Yeah, muster up everything you got.
จริงๆ สวยมาก
If I don't score,
ยิงได้เข้าในเร็วครับแข็งแรง
Yeah.
one hundred percent.
Uh, fellas, expect Lat to come over here and talk trash
Alright, make this though, Reese, make this please.
Oh, man.
เอาให้ลงนะ เพื่อน
I had to score thirty twenty-four,
มา
and he was like pissed.
You still had Lat
Yes, okay, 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 let's go.
winning. Yeah, that's on par.
โอเค
He still
Come on. อืมอืมอืม
Reese.
เอ้ย wait โอเค tough but ขอดูขอดูขานิดนึง ขอดูขานิดนึง ขอดูนิดนึง สวยมากปื้ม in and out สวยมากหนึ่งสอง
Reese.
เขาจับบอลยังวะเพื่อนขอดูอีกรอบ อ่ะช็อตนี้ in and out สวยมากนะ หลุดมาปุ๊บ อ่ะอันนี้ถือว่าถือว่าจับแล้วนะ ถือว่าถือบอลแล้วปะใช่ปะอ่ะอันเนี้ยถือแน่ๆ อันนี้ถือแน่ๆ โอเค แล้วแล้วอันนี้คือ อ่ะ นับเป็นหนึ่งก้าวหนึ่งปุ๊บหนึ่งสองสาม bro travel
Reese. Relentless.
travel อยู่แล้วอะใช่ไหมเออ มามามาแต่ไหนๆก็ไหนๆละนะ comeback หน่อยไป
Time.
รีด
Here we go.
อู้
Right back to it with the right.
สวยมากครับ สวยมากครับ
Reese is rolling. See if we get a
simple simple ครับ เห็นช่องปุ๊บพุ่งจบเลย เพราะว่าเอาจริงทางฝั่งของอ่ารีสก็ไม่ได้ใช้ท่า simple มาสักพักแล้วนะครับ นานๆใช้ที effective แน่นอนครับ
Literally, he's living.
นี่ดูดูดูความแบบมันดูความแบบค่อยๆเล่นของเขาเว้ย
He makes those two.
เขามีความอดทนสูงมาก เขาไม่ได้ rush เขาเรียกว่า rush rush ในการยิงอะ
This is huge.
เปลี่ยน pace เปลี่ยน pace เปลี่ยน pace ค่อยๆเล่นโอ้ wait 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 อย่างนี้โมเมนตัมเปลี่ยนมากแล้วเนี่ย
No, no, no. He's, he's,
อย่างนี้โมเมนตัมเปลี่ยนมากแล้วเนี่ย
He has one point To game it. You're
Is he gonna continue to go to the paint?
no, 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 no. He's he's no, no.
He's gonna continue to go.
You you have he has one point to game it.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
You're gonna go what's working.
จี จี ป่ะเนี่ย
Right.
โอ้ good hand wait foul
Oh, similar to Scar.
no เฮ้ย โอ้โห
Scar does that a lot.
แลตินแม่ง steal clutch หลายรอบแล้วเพื่อน
Yes. Go sit down.
ผมว่าเกมแล้วว่าช็อตเนี้ยผมว่าเกมละ
J. Lou two.
ผมว่าเกมละ
Oh,
ต้องระวังขาขวาแม่งดีๆไว้ถ้า
Clutch shot available for Lat here.
มันดันหลังปุ๊บอะนั่นไงแล้วมันพุ่งเว้ยแต่กูดีกูดีกูดี
Oh.
no foul yeah เอ้
Timeout, Reese.
เอ้
Great timeout.
shit ยังไงครับเพื่อนๆยังไง
Wow.
ครับ
Now let's let's not forget, Lat missed two free throws.
ยังไงครับ
yes.
Yeah, yeah.
twenty-nine to twenty-four.
โอเคมาลุยกันต่อครับ
Here we go.
น่าจะเป็น timeout สุดท้ายแล้วนะครับ เปิดบอลที่รีสครับ เครียดนะเป็นแลตินกูเครียดนะเนี่ย
Who wants it more?
เริ่มไม่ใช่ละ
Play through it.
Reese
That should be
And one.
fighting through the contact.
and one.
Here we go.
That should be an and one.
มันแข็งแรงอยู่ นะ
He's gonna he's gonna spam this every
มันแข็งแรงอยู่นะ
time.
เฮ้ ย
You guys think he shoots the rest of the game?
อ๋อแต่เมื่อกี้เหมือนอ่า
Who?
Like a three, Reese?
No. No, no, I don't think he does.
ลาตินพยายามจะปล่อย ด้วยครับแต่ว่าไม่ทันละฟาวไปก่อนแล้ว นะครับ
It's to the paint every time.
Damn, he make that too.
Not even the midi, huh?
โอเคยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า
No, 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 no.
Just literally
Paint.
paint.
Low jab spin ค่อยๆเล่น
He's trying.
ความ
This will be a big stop here for Lat.
อดทน ดูดิ ดูดิ
Stays down.
Oh my God.
Here we go. Here goes Reese, ladies and gentlemen.
There's that five oh run you were asking
It's that five oh run.
Oh my god แม่ง
Here we go.
Down five.
โคตรอดทนอะแม่งโคตรแบบใจเย็นอะ
Anybody's ball game. Coming up next, we got Kel versus Dede. Don't go anywhere.
ความใจเย็นสู้กับความ explosive นะแบบนี้ผมบอกเลย
Team C B dot com.
ความ ใจเย็นสู้ความ
Oh,
He's gonna pivot his way
ใจร้อน
Pivot.
there. He's gonna stay there.
Patience.
ดูดิ
Step through.
แม่งโคตรใจเย็นเลย
Oh! Three-point game.
มันแบบเบรดไปเรื่อยๆเพื่อน
Reese McDonald, the newcomer,
Wait
cuts it to three.
wait เชื่อสไตล์การเล่นนี้ผมเอาจริงๆผม
This would be the upset of the year.
Yes.
ไม่เห็นใน The Next Chapter นะ เพิ่งเห็นนะเว้ย
He stayed out there with Lat.
ความที่มันแบบ ใจเย็นขนาดเนี้ย
Something interesting here, man. We seen Lat
Hold on, hold on,
up like this and Cam found something and attacked it.
wait.
It wasn't even a timeout sale. They start already.
Refs letting him play.
Reese. Oh!
ฟา oh my god, wait.
On the floor, I believe.
Wow.
I feel like some of the best one-on-one players,
Oh damn
Timeout, Reese.
when they
แม่งประเด็นคือมัน
Mm.
ใจเย็นมากไม่พอนะ
pivot their way to foul.
มันยัง มี back เยอะด้วยเว้ย
It's a whole other guard.
เวลามันเข้าไปใต้แป้นแล้วมันติดอ่ะเพื่อนมันมี
Like, you think you've done it.
back ที่แบบในการ fake ขึ้นนู่นก้าวนี่
You think you're done for the possession, but you're not. Because
foot footwork มันดีมากๆด้วย
you're starting a whole new
แล้วมันใจเย็นแล้วก็ finish เก่งด้วยครับโอ
layer. Focus as a defender, but Reese.
At
เคครับ มา
Team C O two.
และนี่ครับ คือ time out สุดท้ายของจริงครับ
Now Lat has to adjust here, or this, this could be the craziest run to end the game we've ever seen.
Oh my god, bro, there's no
twenty-nine twelve, right?
Yes.
way, no way. ลาตินมึงจบให้ได้ดิ
twenty-nine to twelve. Here we go.
เอาละโดนลูกใจเย็นอีกแล้วอ่าโอเค เว้ย
Oh, you got to stop.
Refs are gonna let him play.
กูดีใช่ปะกูดี
Yes, yes. At this point, they will. It has to be blatant.
กูดี yeah โอเค ลาติน
Lat has to end it here, or it, I don't know if he'll get the ball back, ladies and gentlemen.
ลาติน ลาตินลูก สุดท้ายแล้วนะลาตินนะ
On the brink of victory, twenty-nine.
Oh, he ends it.
Yes, good explosive,
Game time, Lat Davis, thirty to
yeah,
Wow.
well deserved.
twenty-six. B. Ellis, you said thirty to twenty?
สวยมาก คือเขา สมควรได้รับชัยชนะอยู่
thirty twenty-four, that's what that was my prediction.
แล้วครับจริงๆลาตินเล่นดีทั้งเกมนะ
Lat Davis.
แค่ตอนหลังแม่ง
Wow.
ลีสแม่งอยู่ดีพลิก
Oh, man, what an amazing game for both parties.
ครับ
I want to give a lot of kudos to Reese being Down twenty-nine to twelve.
วู้ คือเอาจริงว่าถ้าเลตินแพ้เลยแม่งทั้งเรื่องของการ choke ว่านำขนาดนี้แล้วยังแพ้ สอง คือเรื่องประสบการณ์ แพ้ rookie เราเป็น pro ที่ dominant แล้วแพ้ rookie ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ good game จริง ๆ เว้ยวันเนี้ย good game จริง ๆ ครับลาตินเล่นดีจริงครับ ประสบการณ์เยอะเนาะแล้วก็มี back ที่เยอะนะครับ ยิงแม่นด้วยนะครับ แล้วก็มี ในเรื่องของการดึงจังหวะเปลี่ยน pace ทำได้ดีจริงๆนะครับ เข้าในแข็งแรงนะครับ จบได้ดีแล้วก็ยิงแม่นนะครับ dribble pull up ก็ได้ mid range moving shot ก็ทำได้นะครับ คือเขารอบด้านจริงๆ all round จริงเลยชนะไปนะครับ แล้วกันดีด้วยนะครับ steal ได้หลายรอบเลยนะฮะ ส่วนในฝั่งของรีสครับ คือเล่นดีแล้วเว้ย เล่นดีแล้วเล่นดีมากๆนะครับ ได้โชว์ฟอร์มว่าสไตล์การเล่นของเขาคือเขาแบบมีความอดทนสูงมากนะครับ ไอ คิว ในเรื่องของการแบบ fake แล้วก็ footwork เนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ finish ใต้แป้นได้ดีด้วยนะครับในเรื่องของการยิงอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแม่นนะแม่นแต่ว่าเอ่อยิงอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาเพราะว่าเขามี jump shot ที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะฉะนั้นมันต้องหา space ได้เยอะแต่เขาทดแทนตรงนั้นด้วยการเขาสามารถเข้าไป finish ใต้แป้นได้ดีจริงๆ แล้วก็มี ไอ คิว เรื่องการ fake เรื่องการแบบ footwork เงี้ยดีมากๆจริงๆทดแทนตรงนั้นได้จริงๆนะทำให้เขาเกือบที่จะ comeback ได้แต่ว่าเขาอาจจะมาช้าไปหน่อยเนาะเพราะว่าเดวิสเนี่ยได้ไปถึง ยี่สิบเก้า คะแนนแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สนุกมากเกมนี้นะครับเดวิสก็สมควรชนะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ออร่ากว่าจริงๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ดูจบนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กด sub ช่อง The Next Chapter กันด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ